แม่เด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีนะครับ พร้อมกับประธานมูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีครับ ก็ได้เข้าพบกับผู้กำกับการสน.บึงกุ่มครับ หลังได้รับแจ้งนะครับว่าถูกพ่อแท้ๆนั้นทำร้ายร่างกายครับ เมื่อช่วงเย็นวันนี้นะครับที่สน.บึงกุ่มครับนางปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี เดินทางเข้าพบกับพันตำรวจเอกอภิรัตน์ภูมิกุมาร ผู้กำกับการสน.บึงกุ่ม หลังได้รับการร้องเรียนและขอความช่วยเหลือจากนางเอนามสมมุติครับให้ช่วยเหลือเด็กหญิงเล็กนามสมมุติอายุ สิบสอง ปี บุตรสาวที่ถูกพ่อแท้ๆทำร้ายร่างกายบีบคอ จับเหวี่ยงและทุ่มลงขอบปูนครับทำให้หัวแตกเลือดอาบ เหตุเกิดภายในปั๊มน้ำมันปตท.ถนนเทพารักษ์ช่วงกิโลเมตรที่ สามจุดเจ็ด ครับตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ โดยนางเอนั้นเปิดเผยครับว่าเด็กหญิงเล็กนั้นเป็นบุตรสาวเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งครับในจังหวัดสมุทรปราการ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา หกโมงเย็นครับของวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยหลังเลิกเรียนครับบุตรสาวได้นั่งรอพ่อนั้นมารับกลับบ้าน แต่เย็นมากแล้วครับพ่อเด็กยังไม่มารับ คุณครูจึงได้ให้ไปรอที่ป้อมยามของโรงเรียนเพื่อความปลอดภัย เมื่อนายกรพ่อของเด็กมาถึงไม่เจอบุตรสาวครับ ซึ่งบุตรสาวที่นั่งรออยู่ที่เดิมประจำเนี่ยเคยนั่งอยู่ตรงนั้นประจำแต่ว่าไม่เจอเพราะว่าไปรอกับยาม จึงเกิดความโมโหต่อว่าบุตรสาว แล้วก็ได้พาบุตรสาวขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่ปั๊มน้ำมันปตท.ถนนเทพารักษ์ครับ เมื่อถึงปั๊มน้ำมันนายกรก็ได้กระชากบุตรสาวลงจากรถจักรยานยนต์ แล้วก็บีบคอจับเหวี่ยงทุ่มลงกับขอบปูน โดยมีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์นะครับ บอกว่าขณะที่นายกรทำร้ายบุตรสาวนั้นมีอาการเมาสุราด้วย ด่าเด็กด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง จนหัวแตกแล้วก็มีเลือดออกครับ
นี่พ่อแท้ๆของเด็กนะฮะ
เมาไงพี่
นางเอหรือว่าภรรยาอดีตภรรยาของคุณกรณ์นายกรเนี่ยนะฮะ
ครับ
นามสมมตินี่ก็เปิดเผยจะบอกนะครับว่าตนเนี่ยได้เลิกเลิกกับสามีนะครับตั้งแต่บุตรสาวเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่หนึ่งซึ่งตนได้ส่งค่าเล่าเรียนให้กับบุตรสาวมาโดยตลอดแต่ทางสามีเนี่ยไม่ยอมให้มาอยู่กับลูกนะครับหรือว่าไม่ให้ลูกไปอยู่กับตนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ทราบว่านายกรเนี่ยเป็นคนโหดร้ายและเคยทำร้ายบุตรสาวหลายครั้งทำให้ลูกกลัวพ่อมากหลังจากทราบว่าบุตรสาวถูกทำร้ายนะครับที่ปั๊มปตท.เมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยไปหาบุตรสาวที่บ้านแต่นายกรก็ไม่ให้พบลูกครับและกักขังไว้ในห้องพักโดยไม่ให้ไปเรียนและไม่ยอมพาเด็กไปหาหมอโอ้โห จึงได้ประสานแจ้งไปยังมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเข้าช่วยเหลือบุตรสาวในกรณีดังกล่าว
ทางนี้นะครับก็ได้แจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือครับด้านนางปวีณาครับกล่าวว่าหลังจากทราบเรื่องเนี่ยได้เดินทางไปที่แฟลตบึงกลุ่มพร้อมกับนางเอมารดาของเด็กและมีพลเมืองดีส่งภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ได้มาให้ตนเองครับจึงได้ประสานงานกับผู้กำกับการสน.บึงกลุ่มเพื่อเข้าช่วยเหลือเด็กในทันทีโดยได้เดินทางไปที่แฟลตซึ่งเป็นบ้านพักของนายกรและโรงพยาบาลที่รักษาอาการเจ็บของเด็กหญิงเล็กครับแต่ก็ไม่พบตัวนายกรและเด็กหญิงเล็กนะครับหลังจากนี้ตนและมารดาของเด็กหญิงเล็กจะเดินทางไปพบกับพันตำรวจเอกนพดลสุคนทวิทย์ครับผู้กำกับการสภ.สำโรงเหนือเพื่อติดตามให้ดำเนินคดีกับนายกรและตามหาตัวเด็กหญิงเล็กเพื่อช่วยเหลือนำตัวมาเยียวยาสภาพจิตใจต่อไปครับ
โอ้
โอ้โห รุนแรงมาก
คือขนาดเป็นพ่อแท้ๆจริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็ต้องสู้หน่อยเนาะคือถ้าเห็นว่าพ่อเนี่ยมีแนวโน้มเป็นคนอารมณ์รุนแรง
ครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายลูกขนาดนี้เนี่ยจริงๆไม่
อืมแล้วมีอาการเมาด้วย
ไม่ควรยอมปล่อยไว้กับพ่อเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะ